ขุดดินนั้นขึ้นมาแล้วก็ฝังกิ่งไม้ลงไปกิ่งไม้ใบไม้ลงไปหมักเป็นปุ๋ยเจริญธรรมว่าไงลูก ติดเรียน ถ้ามันมีอะไรมาแทรกก็ทำมันอื่นนั่นแหละที่มันแทรกถ้ามันจำเป็นอ่ะ เราก็ได้ฝึกทำใจว่ามันเสร็จคราวเดียวก็ได้ถ้ามีอะไรมาแทรกมันก็พร้อมเปลี่ยนได้ตลอดไง ทุกคนก็ได้ฝึกทำใจหมดนั่นแหละเดี๋ยวไปเยี่ยมครัวกันไป
เราหลบมาล้างข้างในอะค่ะ
เริ่มฉลาดขึ้นแล้ว
น้ำก็ลงตรงนี้แล้วก็
ทำไปปรับไปแล้วก็ฟังเขาคอมเมนต์กันง่ายจะตาย
อันนี้
น็อตมันขาดไป3ตัวครับ
เนี่ยฝากกับดอยไปดอยจะออกไปแล้วเนี่ย
เราไปอยู่วันนี้เราจะรู้ พาคนไปมีค่านิยมอย่างนั้นอ่ะมันไปกดดันพ่อแม่ให้ส่งลูกเรียนตรีโทเอกนะเฮ้ยถ้าคุณไม่มีฐานะที่จะต้องเรียนคุณไม่ต้องเรียนอื่นคุณบำเพ็ญอย่างอื่นได้คุณมีคุณค่าคุณมีเกียรติมีศักดิ์ศรีได้ให้คนอยู่ตามฐานะ มัน ทำลาย
วันนี้ต้มแซ่บค่ะวันนี้จะทำป่นหัวปีกับฟักนะคะใช้ฟักมันมีเป็นกองอาจารย์เราก็
มาดูพี่น้องทำปุ๋ยค่ะ
คือปลายสายน้ำมันไม่แรงแล้วก็เอาปั๊มเล็กเนี่ยดันช่วยอีกก็จะ
มันก็ทำไมไม่ดันไปเลยล่ะค่อยมาวางแผนเอา เราจะเริ่มกลางเลยนะนี่ เราจะกลางตรงไหนเท่านั้นเอง ยกเอา
แล้วก็เก็บกู้ทุ่นระเบิดสิ่งเหล่านี้ เริ่มเดินหน้าทันที
ถ้าทำมันนี้ก่อนซะแล้วค่อยกางเต็นท์มาพอดีแต่ว่าถ้าเราไม่กางเต็นท์เราก็ไม่เห็นภาพ สรุปแล้วก็คือวิถีชีวิต ที่เป็นประโยชน์ตนประโยชน์ท่านด้วยโลกุตระอริยธรรมทุกเหลี่ยมทุกมุมนั่นแหละคือการเมือง โลกุตระ ของพรรคสัมมาธิปไตย นั่นนี้อยากได้นั่นอันนี้ไม่ได้ทีก็บางทีก็น้อยใจเฮ้ยทำไมฉันไม่มีโอกาสหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แม่ที่คนนั้นคนนี้ได้ที่ฉันไม่ได้อะไรเงี้ยนะ โอ้ยนะ คุณจะเลิกแล้วถ้าคุณเข้าใจอันนี้นะ ผู้ให้ของดีย่อมได้ของดี คุณก็ได้เท่าที่คุณได้นั่นแหละถึงวันหนึ่งถึงเวลาหนึ่งแม้คุณไม่อยากได้ยังได้เลย นะจะได้เหลี่ยมไหนมุมไหนนะคุณจะอยากได้หรือไม่อยากได้คุณก็ต้องได้ เพราะคุณทำสิ่งที่ดี อาจารย์จึงบอกว่าทำดีเรื่อยไปใจเย็นข้ามชาติอ้าววันนี้เอาไว้เท่านี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวไปเก็บแรงกันก่อน ขอบคุณอนุโมทนาท่าน
สาธุค่ะ
คารวะธรรม ไปเก็บแรง
Recording stopped.
ไม่อยากได้มันก็ได้ทำดีเต็มรอบไม่อยากได้มันก็ได้